สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับ ผมมวยหูโอเล่กม8ครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียน3สมัยนะครับ วันนี้ก็ จะมาออก ทัศนวิจารณ์มวยไทย7สีนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 นะครับพฤศจิกานี่ก็จะสิ้นเดือนอีกแล้วเร็วเหลือเกินนะครับผมนะครับ ในการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก็ประเภทวิเคราะห์วิจารณ์นี้ก็เราก็มาวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนชั่งนะครับ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าถึงวันนะครับ ก็จะอาจจะมีคู่มวยเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มวยรักมวยชอบอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หวังว่าสมาชิกคงเข้าใจนะครับ นี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ชอบก่อนชั่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการ วิเคราะห์วิจารณ์ก็มีถูกบ้างแพ้บ้างนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีนะครับ อยากทันเหตุการณ์นะครับ รู้ทันเหตุการณ์ว่าเขาเล่นอะไร คู่นี้เขาแทงเรทอะไรนะครับ ชอบแบบไหนก็ สมัครมวยหูนะครับ ไว้ประกอบการเล่นนะครับของท่านนะครับ ก็เชิญพิสูจน์ได้นะครับที่ 0935392944 ครับ 0935392944 นะครับ ภาคสดทุกวันนะครับ แล้วก็สำหรับมวยตู้นี่เดือนละ 1,200 บาทนะครับ ภาคครบทุกช่อง ส่วนฟังทุกวัน 3,000 บาทครับ รายอาทิตย์ 500 บาท รายวัน 300 บาทนะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับที่ชอบ การได้เสียนะครับ แต่ไม่มีสถานที่เล่นนะครับ เรามีกลุ่มมวยพักยกนะครับ ไว้บริการท่านนะครับนะเล่นได้ตั้งแต่ 100 บาทยัน 50,000 บาทนะครับ ID Line ครับ OLE 2893 OLE 2893นะครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้ามวยจบโอนคืนฉับไวนะครับเปิดราคาดีไม่เอาเปรียบลูกค้าครับ เล่นได้ตั้งแต่ 100 ยัน 50,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็100 กว่าท่านนะครับ ในกลุ่มนะครับ เล่นกันสนุกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อสำหรับอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็บทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ก็สำหรับสมาชิกก็แฮปปี้กันไปนะครับ เพราะว่าคู่ไวยกรนะครับ ก็บอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะแพ้เสมอ แต่ถ้าท่านเป็นสมาชิกมวยหูโอเล่นะครับ ก็ไม่ได้ว่าคุยนะครับนะ ก็มีข้อมูลอยู่นะครับ ส่วนตัวผมลองทำ2ไป 40,000นะครับ ก็กินเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่2ก็เป็นทางด้านเพชรชานนท์ครับ ก็ถือว่าเป็นมวยต่อทุกสำนักครับ ก็ไม่ผิดหวัง ส่วนเจ้าเสือใหญ่นี่ขึ้นมาครับ 5 4 2 รอง ผมก็ต่อทำ2ไป 20,000 ครับ ก็กระโดดเข่าลอยชนะนอกไปนะครับ แล้วก็มีอย่างคมปตักครับ ฝีมือต้นๆไปก่อนครับ ไปปลายออกตัวนะครับ ก็ทางด้าน ET ก็ชนะไปปลายไปนะครับ สนุกคู่ขี้นะครับ นี่คือ บทวิเคราะห์วิจารณ์ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วการภาคมวยของผมนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนอาทิตย์นี้นะครับ ก็มวยทำการชกเหมือนเดิมนะครับเซนมวยก็ยังเข้าเวทีไม่ได้เหมือนเดิม ก็ถือว่าคู่มวยก็ถือว่า พอดูได้นะครับพอดูได้ <coughs> คู่เอกอาทิตย์นี้ก็จัดไว้ทางด้านเพชรศิ พงศิริเพชรปตอครับพบกับทางเสมาเพชรแฟร์แท็กนะครับ แล้วก็มีอย่างคู่รองครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับพบกับทางด้านเพชรพรัญชัยนะครับเปิดหัวด้วยชนะเพชรกับแหลมสิงห์นะครับแล้วก็มีทางด้านเจ้าเพชรโฟกัสต่อรักชาติกับ ทหารเอกนายกเอท่าสลานะครับนี่คือ4คู่ที่ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคนติดตามก็ยังไม่ถึง200นะครับนะก็เปิดมาได้เดือนหนึ่งนะครับส่วน ผมนะครับ Facebook นี่ครับคนติดตามก็ 4-5 พัน คนนะครับแล้วก็เพื่อนเต็มนะครับกดได้ถูกใจได้อย่างเดียวแล้วก็กดติดตามนะครับเฟซมวยหูโอเล่นะครับส่วนเพจก็ชมรมคนรักมวยหูโอเล่นะครับส่วน ทางด้านช่อง YouTube ครับก็เป็นมวยเด็ด7สีนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนะก็ จะมาเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับ4คู่นะครับฝากกดถูกใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาคู่แรกนะครับก็เป็นทางด้านชนะเพชรเกียรติเจริญชัยนะครับหรือว่าเชลซีศูนย์กีฬาอบต.ปามนะครับคู่นี้ต่อยกันพิกัด129ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงนี่ก็เคยชนะฝ่ายน้ำเงินนะครับมา1ครั้งนะครับฝ่ายแดงนี่ก็เป็นมวยเพศฝีมือครบเครื่องนะครับนะอาวุธหลากหลายเชิงดีรูปร่างดีนะครับนะรูปร่างสูงยาวโหงวเฮ้งดีแต่ว่าไปปลายนะครับไปปลายนี่ก็ เวลาโดนหนักๆนะครับโดนหนักๆคู่ต่อสู้นี่ก็มีโคงเคงนะครับนะมาดูฟอร์มทางด้านฝ่ายแดงก่อนนะครับก็แพ้ปานเพชรเล็กสจเล็กเมืองนนท์นะครับแล้วก็แพ้นอกทางด้านกัมปนาทสิทธิ์จ่าชาตินะครับครั้งสุดท้ายนะครับครั้งสุดท้ายต่อยไว้ที่เวทีมวยอตกครับชนะแหลมสิงห์สเตยพันธ์ครับแบบทุลักทุเลเลยนะครับเป็นต่อแล้วเวลาโดนหนักๆนะครับเกือบพลิกแพ้นะครับส่วนน้ำเงินครับแหลมสิงห์สเตยพันธ์นะครับหรือว่าปอพิราบขาวนะครับต่อยกันที่พิกัด129ปอนด์นะครับก็เป็นมวยจากนครศรีธรรมราชครับซ้อมที่ค่ายสเตพันธ์ครับที่ จตุจักรนะครับกทมนะครับนะก็คู่นี้ต่อยกันมาไฟล่าสุดครับพลิกไปพลิกมานะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงครับชนะเพชรชนะมานะครับมาดูฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็มาชนะทางด้านเพชรนานาเกียรติรัชนันนะครับที่นนท์แล้วก็มาชนะ ท็อปดิแลนนะครับนักชกออสเตรเลียนะครับครั้งสุดท้ายก็แพ้ชนะเพชรเกียรติเจริญชัยนะครับคู่ชกวันนี้นะครับ มาเทียบฟอร์มกันนะคู่นี้คู่ขี้นะครับจังหวะฝีมือนะครับทรงมวยนะครับทางด้านเจ้าเชลซีหรือว่าชนะเพชรเกียรติเจริญชัยนะรูปร่างได้เปรียบครับนะประเภทออกแข้งตั้งรับดักแทงอาวุธหลากหลายครับสวยงามส่วนทางด้านแหลมสิงห์นะครับนะทรงมวยไม่เป็นมวยนะครับประเภทเดินเข้าหาเตะต่อยนะครับกว่าจะปั้มตีทางด้านเจ้าชนะเพชรเนี่ยนะครับอาวุธมันหลากหลายกว่านะครับถ้าไม่ยุดไม่ย่นนะครับวันนี้นะครับดูว่า ชนะเพชรเกียรติเจริญชัยครับฝีมือต้นๆไปก่อนนะครับถ้าไปปลายก็หาจังหวะออกตัวก็แล้วกันนะครับนะเพราะว่าทรงมวยนะครับทางด้านชนะเพชรนี่เป็นต่อแน่นอนครับต่อยช่อง7ดูด้วยเปรียบด้วยเอาชอบไปที่ชนะเพชรเกียรติเจริญชัยครับจะชนะแสแหลมสิงห์สอเตชพันธ์นะครับซึ่งว่าทรงมวยดูว่าเป็นรองหลายกิ๊กนะครับนะแต่ว่าถ้าชนะก็ต้องเบียดชนเข้าไปนะครับไปปลายทำให้คู่ชกทางด้านเจ้าชนะเพชรยุบโยนได้นะครับถ้าจะชนะนะครับแต่ถ้าไปยืนคุยนะครับฝีมือทรงมวยนี่เสียเปรียบชนะเพชรแน่นอนครับคู่แรกครับชอบไปที่ชนะเพชรเกียรติเจริญชัยครับจะชนะแหลมสิงห์สอเตชพันธ์นะครับส่วนคู่ที่2ครับเป็นทางด้านเพชรเฟอร์กัสนะครับสรักชาตินะครับหรือว่าทหารเอกสิทธิมหาราชนะครับ120 ปอนด์นะครับเป็นลูกชายของทหารเอกชุมแพทัวร์นะครับเป็นมวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมืออาวุธไล่แขนหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังทางด้านเพชรเฟอร์กัสนะครับก็ชนะทีโอยก2สิงห์นครสิงห์มาวินนะครับที่ลุมพินีแพ้น็อกทางด้านเพชรพรัญชัยนะครับจังหวัดนนท์ครั้งสุดท้ายแพ้น็อกยก4ปฏิหารพอรักบุญครับที่เวทีมวยอตกวันนั้นขึ้นมาเล็กเหลือเกินนะครับนะแต่ว่าต้านไม่ไหวนะครับต้านไม่ไหว ส่วนน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านทหารเอกนะครับทหารเอก นายกเอท่าสาราหรือว่าทหารเอกสิงห์ป้อมปราบนะครับก็122 ปอนด์นะครับ120 ปอนด์ครับเป็นมวยประเภทเตี้ยสั้นนะครับจากระนองครับเป็นมวยประเภท เตะต่อยนะครับเข่าในเหนียวนะครับแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะทางด้านเจ้า สองพยัคฆ์สจโต้งนะครับชนะ ชัดชัยอริยสากุปครั้งสุดท้ายก็พลิกไปพลิกมาครับชนะทางด้านลมโชยอศักดิ์นรินทร์ครับหมดยกนี้เป็นรองทางด้านลมโชยนะครับประมาณ 7-4-2-1 นะครับก่อนกรรมการชูให้ทางด้านเจ้าทหารเอกชนะมาสนุกคู่ขี้ครับนะมาเทียบฟอร์มกันคู่นี้ประเภทฝีมือต่อฝีมือครับประเภท ครบเครื่องด้วยกันนะครับอาวุธหลากหลายช่อง7ที่โอ้โหนี่นะคู่นี้นะครับคนใดเล่นซื้อขายนี่สนุกนะครับลงทุนลองนะครับลองซื้อขายลองซื้อขายนะครับคู่นี้พลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับดูได้เลยนะครับวันต่อยนะครับ คู่นี้คู่ขี้ครับอยู่ที่การใครจะเตะหลุดนะครับใครเตะหลุดนี่เสียเปรียบเลยนะครับนะแต่ลูกฝีมือทรงมวยนะครับอยู่ทางด้านเจ้าทหารเอกนะครับมีเหลี่ยมเข่าในด้วยนะครับดูว่าคู่ขี้สูสีครับคู่นี้ไปชอบไปที่ทหารเอกนะครับนายกเอท่าสาราหรือว่าสิงห์ป้อมปราบครับนะนายกเอท่าสาราต่อยอยู่ช่อง7นี่ดูว่าหน้าเสือคู่ขี้สูสีนะครับหนูได้เปรียบนะครับวันนี้จะชนะทางด้านเจ้าเพชรโฟกัสนะครับสอรักชาตินะครับดูว่าเจ้าเพชรโฟกัสนานๆก็ต่อยทีนะครับนะความต่อยอยู่สม่ำเสมอกับทางด้านทหารเอกนะครับดูว่าครบเครื่องกว่าวันนี้นะครับดูว่าต่อยตัวเท่ากันนะไม่เสียเปรียบนะครับชอบไปที่ ทหารเอกนายกเอท่าสารานะครับจะชนะทางด้านเจ้า เพชร โฟกัสสอรักชาตินะครับส่วนคู่ที่3ก็เป็นเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับหรือว่าวิษณุกรการนะครับ118ครับจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับก็เป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับหลากหลายนะครับนะอยู่กับทีมงานพี่เอกปัตตานีนะครับช่วงหลังก็ถือว่า 2ไฟหลังนี่ก็ถือว่าไม่เคยชนะใครเลยนะครับแพ้น็อกทางด้านปัตตักสยามสินบีมวยไทยแล้วก็แพ้คะแนนชูซับนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะโจโจ้แปะมินบุรีนะครับส่วนน้ำเงินครับเพชรพรัญชัยหรือว่าเพชรท่าทรายจ่าบ่าวนาทรายหรือว่าจ่าพัดกองสืบ118 ปอนด์นะครับก็เป็นมวยเข่าเพศศาสตร์แข้งนะครับในเหนียวนะครับฟอร์มสดนะครับนะช่วงหลังก็ถือว่า เป็นมวยดาวรุ่งขึ้นมาเลยนะครับวันนี้ก็3ฟอร์มหลังก็ชนะนอกทางด้านโฟกัสสรักชาติชนะโรเบิร์ตสบวรชนะนอกทางด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรครับเทียบฟอร์มกันนะครับถือว่าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มดูว่ารุ่นพี่นะครับนะครบเครื่องแข็งแรงแต่ว่าร่างกายดูเป็นรองทางด้านเพชรพลันชัยเนี่ยดูว่าสูงยาวนะครับประเภทสารแข้งปั้มตีวันนี้จะขึ้นมาตีนะครับตียากนะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าเพชรพลันชัยต้องมีลูกฝางนะครับนะทางด้านเจ้า เพชรมงคลต้องเปิดเกมเข้าหานะครับนะทรงมวยอาจจะเป็นเดินเดินเหมือนทรงมวยแพ้นะครับนะดูว่าวันนี้ครับผมชอบไปที่เพชรพลันชัยครับจากทางด้านเพชร มงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับส่วนคู่ที่4ก็เป็นทางด้านพงศิริเพชรปตอหรือว่า PK เซนชัยมวยไทยยิมนะครับก็145ครับประเภทฝีมือครบเครื่องเปิดเกมนะศาสตร์แข้ง IQ สมองมวยครบเครื่องแข็งแรงนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะพลเอกอขวัญเมืองแพ้ซอกกาวเพชรยินดีคาเดมี่ครับแล้วก็ชนะทอนแคสซี่นะครับช่องวันนะครับน้ำเงินก็เสมาเพชรนะครับแฟเทคหรือว่าชอชาวลิตนะครับนะก็หายจากช่อง7ไปนานนะครับก็ไปต่อย มวย อยู่ช่องวันนะครับมวยต่อยกับฝรั่งนะครับชนะทางด้านอองเจโทเบกนะครับแพ้นอกน้องโอไก่ย่างครั้งสุดท้ายชนะรุ่นเหล็ก PK ครับที่ช่องวันแชมเปี้ยนชิพนะครับคู่นี้เทียบฟอร์มกันนะครับนะความต่อยอยู่สม่ำเสมอต่อย5ยกดีกว่านะครับพงศิริเนี่ยครับประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับเร็วกว่านะครับลูกหนักลูกแรงหัวจิตหัวใจนะครับดีกว่าครบทุกอย่างนะครับส่วนเสมาเพชรแฟเทคครับก็ได้ประเภท เตะซ้ายต่อยซ้ายครบเครื่องแต่เวลาโดนหนักๆแรงๆครับนะดูว่า เป็นรองทางด้านเจ้าพงศิริครับคู่เอกครับผมชอบไปที่พงศิริเพชรปตอครับจะชนะเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์นะครับนะนี่คือบทวิเคราะห์วิจารณ์มวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่29พฤศจิกายนนะครับกับผมมวยหูโอเล่กม8นะครับแชมป์วิจารณ์มวย10เซียนครับนะก็อย่าลืมนะครับนี่คือการชอบก่อนชั่งถึงวันนะครับถ้าท่านอยากรู้เหตุการณ์ข้อมูลดีๆนะครับนะก็มีเข้าบ้างแพ้บ้างนะครับอยากทันเหตุการณ์อยากสู้เขาได้ก็โทรมาที่093นะครับ539 2944 093 539 2944นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากกดถูกใจนะครับกด Subscribe ผมด้วยนะครับนะช่องมวยเด็ด7สีนะครับผมก็จะเอาข้อมูลดีๆเอาการออกทัศนวิจารณ์มวยไทย7สีแต่ละอาทิตย์มาให้สมาชิกไว้ประกอบการเล่นหน้าตู้ของท่านนะครับนะก็อย่าลืมนะครับอาทิตย์นี้ก็มาฝากมวยรักมวยชอบนะครับ2ตัวจากมวยหกโอเล่กม8นะครับนะก็ คู่แรกครับผมชอบไปที่ชนะเพชรนะครับเกียรติเจริญชัยนะครับจะชนะทางด้านแหลมสิงห์สอเตชะพันธ์แล้วก็มวยรักมวยชอบตัวที่2นะครับชอบไปที่พงศิริเพชรปตอครับจะชนะเสมาเพชรแฟร์แท็กนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบ2คู่นะครับมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่29พฤศจิกายน2563นะครับก็ ก่อนอื่นนะครับนะก่อนที่จะจากกันไปหรือว่าจะเจอกันอาทิตย์ต่อไปก็ฝากตัวช่วยมวยตู้นะครับ 0935392944 ครับ 0935392944 ภาคครบ ทุกช่องนะครับติดขอบเวทีทุกเวทีครับยกเว้นช่อง 7 นะครับรายเดือน 1,200 บาทครับรายอาทิตย์500 บาทส่วนฟังทุกวัน 3,000 บาทนะครับผมนะก็วันนี้ผมมวยหูโอเล่กม8นะครับต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ